สวัสดีค่ะ รักเองนะคะ ไม่ได้หายไปไหนนะคะ แอบไปซุ่มทำชุดของขวัญวาเลนไทน์มาให้ค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นกล่องจากกระดาษสารีไซเคิลนะคะ กล่องอันนี้ข้างในสามารถใส่ของได้ 1 กล่องจะมี 2 ชิ้นแบบนี้นะคะ สามารถใช้แยกชิ้นแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือจะใส่เป็นกล่องที่เอาเป็นฝาปิดแบบนี้ก็ได้ค่ะ เอาไว้เก็บของสวยๆ งามๆ เป็นของขวัญให้ใครก็ได้นะคะ เป็นของขวัญวาเลนไทน์ที่ตั้งใจทำมาให้มีแค่ 10 เซตเท่านั้น ยังไม่พอนะคะ รักยังได้ทำรองแก้วน่ารักน่ารักจากกระดาษสารีไซเคิลนะคะ สีคลาสสิกมากเลยใช่ไหมคะ 1 เซตนี้มีให้ 4 ชิ้นค่ะ 2 ชุดนี้นะคะ ตั้งใจทำมาแค่มีแค่10 เซตเท่านั้น <laughs> มาพร้อมกับโปรโมชั่นที่รักตั้งใจให้ทุกท่านวันนี้นะคะ โปรโมชั่นนี้ก็จะมีมาส์กหน้า 2 กล่อง ถึง 2 กล่องเลยนะคะ เพราะว่าหลายๆท่านบอกว่าทำไมรักไม่จัดโปรมาส์กหน้าบ้าง วันนี้มาแล้วนะคะ มาส์กหน้ามี 2 กล่องนะคะ มาพร้อมกับเซรั่มอีก 2 ขวดค่ะ เซรั่มอาหารเซลล์ผิวนะคะ อันนี้มีมาถึง 2 ขวดนะคะ เซรั่มอาหารเซลล์ผิว 2 ขวดเสร็จแล้วก็จะมีนี่นะคะ สบู่ 1 แล้วก็พับใยไหม 1 นะคะ สบู่ล้างหน้าออร์แกนิกบวกกับพับใยไหมล้างหน้านะคะ เป็นชุดล้างหน้าที่ดีมากๆเลยใช่ไหมคะ ล้างแล้วก็แบบสะอาด แล้วก็ไม่อยากจะไปใช้อะไรเลยนะคะ แล้วก็ติดมากๆเลย แล้วก็มาพร้อมกับ night cream แล้วก็ day cream นะคะ เซตนี้ทั้งหมดนะคะ เป็นเซตวาเลนไทน์ที่รักนำมาจัดโปรโมชั่นมีให้แค่ 10 เซตเท่านั้นนะคะ ราคารวมเซตนี้ทั้งหมดนะคะ ราคารวม 9,610 บาท วันนี้นะคะ เราจัดโปรโมชั่น 10 เซตนี้นะคะ ในราคาแค่ 4,800 บาทเท่านั้นนะคะ ย้ำว่าจาก 9,610 บาทเหลือแค่ 4,800 บาทพร้อมค่าขนส่ง แล้วก็พร้อมกับกล่องหัวใจสีแดงนะคะ แล้วพร้อมกับรองแก้วน่ารักน่ารักเก๋ๆนะคะ สีนี้เก๋มากเลยใช่ไหมคะ หลายท่านชื่นชอบสีนี้เป็นสีที่คลาสสิกมากๆเลย ก็อยากให้ทุกท่านนะคะ จองกันเข้ามานะคะ ก็หมดแล้วหมดเลยมีแค่ 10 เซตเท่านั้นนะคะ วันนี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลย อยากให้ทุกท่านมีความสุขกับวันวาเลนไทน์นะคะ แล้วก็ซิลมอบของขวัญดีๆให้กับทุกท่านในวันวาเลนไทน์ 10 เซตนะคะ ก็รักทุกท่านนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ